นะ
อืมเอาคุณตีว่าไงจ๊ะ
ค่ะเหลือแค่สามคน
อืมคุณแมวเพชรไป รับบุตร
อืมทำ
ค่ะ
อืม
หน้าที่เป็น
พ่อที่ดี
ครับ
บิดา
อืม
บังเกิดเกล้า
ใช่ใช่
นะ ไม่มีใครไปรับ
ครับผม
ต้องไปรับนะพี่จอมนี่คือเอลี่นี่ไม่ต้องห่วงให้ภรรยาไปรับ
อ๋อผมไม่ได้ให้ภรรยาไปรับผมให้ แม่ผมเนี่ยไปรับย่า
ส่งให้คุณย่าไปรับ
ให้ย่าไปรับตอนเช้าก็ให้ยายไปส่ง
โอ้โห
ตอนเย็นก็ให้ย่าไปรับอืม
โอ้นี่ได้ครบครบเลยทั้ง
วันไหนผมว่างผมก็จะไปรับเองอ่าผมก็จะไปรับเอง
อืม อ่า
อะไรแบบนี้
เออเออนะ
นะฮะ
อืม
ก็
อืม
วางแผน
แล้วพี่กุยอะคะ
วางแบบ
ผมผมพูดถึงนะ
ฮะ ครับ
จะเล่าจะเล่าให้ฟังผมเนี่ยผมชอบไปรับลูกนะ
<laughs>
มีความสุขเวลา
ไม่ใช่ว่ารักไม่ใช่ว่ารักลูกไม่ใช่ว่าโอ้โหดูเป็นคุณพ่อที่อบอุ่นไม่ใช่อะ
อ่าไม่ใช่เพราะ
ผมบอกให้ว่าผู้ปกครองแม่เด็กอะ ที่มีลูกอยู่ อนุบาลนะ เด็ดเด็ดทั้งนั้น
<laughs> อันนี้เหตุผลที่แอปรู้ยัง
นี่ อย่าไปบอก ไอ้แม่ไอ้กุยจะพูดทำไมเออมันจะพูดทำไม เด็ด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 ทั้งเด็ดเด็ดทั้งนั้นผมจะบอกให้
จริงเหรอพี่ คือต้องไปเลยมีหน้าพี่ติ่งรีบไปเลยเนี่ย
เออไม่รู้ไอ้ติ่งมันอาจจะอาจจะแบบอีกอีกเขาเรียกว่าอีกมิติหนึ่งไปแล้วอีกรุ่นหนึ่งไปแล้วแต่ถ้าไปรับโรงเรียนอนุบาลผมท้าเลยนะครับคุณกุยก็ได้ว่างๆคุณกุยไม่มีอะไรทำคุณกุยขับรถไปโรงเรียนอนุอนุบาล แล้วคุณกุยจะจะเห็นผู้ปกครองเด็กที่เป็นคุณแม่ส่วนใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้หญิงที่มีลูกอยู่อนุบาลเนี่ยเต็มที่ก็ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสองอะไรอย่างนี้คือยังยังยังได้อยู่
ผมชักอยากมีลูกแล้วสินะชักอยาก
อ่า หึ เฮ้ยอะไรวะ
<laughs> โทรศัพท์เฮ้ย
อะไรวะ
นาฬิกาพูดได้
มันคืออะไรอ่ะมันคือนาฬิกาแบบว่า
เอองงว่ะ อะไรของมันเนี่ย
อะไรนาฬิกามันพูดได้ด้วยอ่ะ
เอองั้นอะดิผมก็งงอยู่เนี่ย
ติตีติตีเทคโนโลยี
เฮ้ย เฮ้ยแต่หนูทำไม่เป็น
อืม
<laughs> พี่จอมพี่ต้องรู้เลยพี่ก็พี่ใส่อยู่กับมือ
ใช่ ของพี่จอมอ่ะ
มันคืออะไรเนี่ยเฮ้ยมันพูดได้ด้วยนะ
ใช่
ไอเราเนี่ยไม่รู้หรอก
อืม
รู้แต่ว่าตอนนี้ชักอยากมีลูกเรียนอนุบาลแล้ว นะ
รีบมี
เออเดี๋ยวได้รีบไปหา รีบไปรับลูก
อืมโทษทีอยู่ดีมันก็พูดขึ้นมากับผมซะงั้นนะ
แล้วมันเคยพูดกับพี่ป่ะ
ผมก็งง ฮะ
มันเคยพูดกับพี่ป่ะพี่เอ้า
ไม่เคย ไม่เคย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 
เอาละ
มันสงสัยไปโดนอะไรมาสักอย่างอาจจะไปโดนโทรส่งโทรศัพท์
เออ
อ่ะวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องที่พูดคุยเนี่ยจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะเพื่อ
อะไรอย่างเงี้ย ครับ
อืม
มันอากาศมันก็ ค่อนข้างอากาศดีอะว่า
ค่ะ
อืมปีนี้น้ำเยอะอ่าเขาบอกปีนี้น้ำเยอะฝนมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีไหนน้ำเยอะปีนั้นอากาศก็จะหนาว
ว่างั้นยี่สิบกว่า อืม อ๋อเหรอนี่อัน
อืม
ประมาณนั้น
นี้อันนี้ตอนธรรมธรรมชาติเลย
อ่าทำธรรมชาติเลยนะครับมันก็จะมีแบบความกดอากาศนู่นจากนั่นจากนี่อะไรก็ว่ากันไป
นะ เธอบอกว่าให้เปรียบเทียบอากาศสมัยก่อนกับตอนนี้หน่อยอากาศแต่ละภาคของประเทศไทยด้วยเพื่อนบ้านกับต่างประเทศโอ้โหไม่ให้เปรียบเทียบอะไรกี่อย่างวะเนี่ย
อืม อืม แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยแล้วกูจะรู้ไหมอากาศก็อยู่ในกรุงเทพแต่กูจะรู้ไหมมันอยู่ดีมาตั้งโจทย์เออมันไปเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านทำอย่างกับไปพม่ามาอย่างนี้เออ
คือ
พม่าก็
บ้าเปล่า
อากาศเพื่อนบ้านเนี่ย
พม่าก็เหมือนภาคเหนือปะ
มันก็คงไม่ต่างกับเราหรอกใช่ไหม
อืมใช่
ว่าไหม
ผมว่า เอาผมพูดตรงนะ
ครับ
อย่างอย่างประเทศลาว
อ่า
ประเทศเวียดนาม
ครับ
อืม
ประเทศพม่าเนี่ยผมว่าอากาศเขาดีกว่าเราเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อืม ดีกว่าเราเพราะป่าเขาเยอะ
ถูกต้องคุณกุยเพราะบ้านเราเนี่ยแบบโอ้โหมันตัดไม้ทำลายป่ามันเอาความเจริญผมอยากถามเนี่ย
อืม
โกรนหมดแล้ว
ในกรุงเทพเนี่ย
อืม
ติติผมถามติติ
อืม
ในกรุงเทพเนี่ยติติว่าห้างสรรพสินค้าเยอะไหม
มากค่ะ
เยอะมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้มันยังสร้างไม่เสร็จกันเลย
อืม
มันยังขึ้นมาอีกแถว
ยังมีอีก
ขึ้นอีก
บางนาก็ขึ้นมาอีก
ใช่
แถวบ้านผมก็ขึ้นมาอีก
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกลางเมืองก็ขึ้นมาอีก
อ่าแถว
แล้ว
พระราม
กลางเมือง
ยิ่งคอน
สี่อ่ะ
ก็ขึ้นมาอีก
โดอ่ะคอนโดอ่ะ
เออคอนโดอีกผมยัง
อ่า
ขึ้นแบบ
คิดเลยเฮ้ย
เยอะมากเลยอ่ะ
ตกลงห้างมึงไม่พอเหรอ
อืม
มึงจะสร้างมาให้ทำไมเนี่ยคนทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีคนเดินห้างน้อยลงเยอะ
อืม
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 นะเพราะว่าเขาไม่มีกำลังซื้อ
ใช่
บางคนก็ไปเดินดูอย่างเดียวเดินดูราคา
เดินตากแอร์
เออเดินตากแอร์แล้วก็กลับกินข้าวแล้วก็กลับนะครับผมอยากรู้ว่าจะสร้างห้างไปเอาให้มันเยอะไปถึงไหน
อืม อืม
ทำไมไม่ขยายออกไปข้างนอกมั่งอะไรมั่ง
อ่า
นะนี่ก็สร้างขึ้นมาแล้วเวลาสร้างห้างเนี่ย
อืม
ข้างในมันเย็นเพราะแอร์มันเย็น
อ่า
แอร์มันใช้หลายหลายหลายตัว
อ่าใช่ใช่
แต่เวลาข้างนอกเนี่ยมันดูดความเย็นข้างในมันเย็นมันก็พ่นความร้อนออก
ปล่อยความร้อนใช่
อืม
มานะมันก็กลายเป็นภาวะเขาเรียกว่า greenhouse effect นึกออกไหม
นะ
อ่าเป็นภาวะเรือนกระจกเพราะว่าเรือนกระจกคือ
นะ
ไอ้ไอ้มลพิษเนี่ยมันขึ้นไปคาอยู่ข้างบน
อืม
อืม
ระบายไม่ออกละ
ไม่ออก
ลงขึ้นไปก็สะท้อนกลับลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเราก็จะเลยจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่ อืม
ใช่
นะ
อันนี้
อู้สาระว่ะวันนี้
สาระสาระอ่าสาระคืออย่างอย่างพี่จอมอย่างพี่เนี่ย
น่ะ
อืม
ยังพอเปรียบเทียบอากาศสมัยก่อนกับตอนนี้ได้
อืม
อืม
ครับ
ใช่ไหมเมื่อสักยี่สิบสามสิบปีก่อนอ่ะตอนเรายังเด็ก
อืม อืม
ใช่ใช่
เราก็รู้สึกว่าอากาศมันก็มันดีกว่าดีกว่าทุกวันนี้นะพี่จอมนะ
อืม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 ถูกต้อง
เอออย่างน้อยอย่างน้อยฤดูกาลมันเป็นเป็นไปตามฤดูกาลอ่ะร้อนก็ร้อนฝนก็ฝนตก
นะ อืม บ้านเราเนี่ย จริงๆเนี่ยมันมีอยู่
สาม
สามฤดูกาล
สามฤดู
สามสามฤดู
สามฤดู
นอกจากภาคใต้ที่มีแค่สองฤดู
เออตอนนี้ภาคใต้ก็เหลือสองฤดูแล้ว
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
ก็มีฤดูฤดูร้อน
ฤดูร้อน
ร้อนกับฝน
ไม่ใช่
อืมไม่ใช่
ฤดูร้อน
กับร้อน
เออ
ฤดูร้อนมาก
เออแล้วก็
ฤดูร้อนว่ะ
<laughs> ใช่
สามฤดูกาล
เป็นอย่างนี้มาหลายปีละ
จำได้ไหม จำได้ไหมภาคใต้ก็จะมีฤดูร้อน
จริงค่ะภาคใต้อ่ะ
ครับ
ฤดูร้อนอะไรวะ
เออ
เออเห็นไหม
สองฤดู
สามสองฤดู
สองฤดู
เออ
ภาคกลางก็มีสามฤดู
สองฤดู
ค่ะ
จำไว้เวลาเพื่อนถามบอกอ๋อภาคประเทศเรามีสามฤดู
อ้าวแล้วที่
อ่า
อ่า
ท่องกันฤดูเราบ้านเรามีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว
อันนั้นเป็นการ เป็นการสอนที่ผิด เป็นการสอนที่ผิดเคยเคยหนาวไหมล่ะ
อ๋อเหรอ
หนาววันเดียว
เออหนาวหนาวอะไรล่ะมันหนาวแบบหนาวไปเดี๋ยวประดาวอย่างนี้ไปนับคำว่าฤดูเนี่ยมันต้องกินเวลาประมาณสักสองเดือนสามเดือนใช่ไหมคำว่าฤดูหนึ่งฤดูเนี่ยแต่บ้านเราเนี่ยหนาวแบบหนาวแบบเด็กๆอ่ะหนาวแบบขำๆสองสามวัน
ไม่มี อ่าอ่าอ่าถึงจะเป็นฤดู ใช่ใช่ อ่า อ่า
แล้วก็ร้อนเหมือนเดิมใช่ไหม
อ่า
อืม
เออ
เราจะพูดจริงๆตอนตอนเด็กเลยยี่ตอนอายุสักสิบกว่าขวบสิบขวบต้นๆอะไรเงี้ยเดือนธันวาคมไม่มีหนาวเอ้ยไม่มีร้อนนะหมายถึงว่าในความรู้สึกไม่มีร้อน
ครับผม เอาง่าย
ใช่
เลย
ๆตอนตอนผมเด็กๆเนี่ยนะอยู่ประถมแบบที่คุณกุยพูดหนาวตั้งแต่เดือนตุลาคมอะ
ใช่
คือตุลาคมนี้เข้าหน้าหนาว
เข้าหน้าหนาวแล้ว
แล้วก็จะหนาวเนี่ยนะหนาวไปถึงเดือนธันวาคมเลย
ใช่ธันวาล้นล้นไปมกราเนี่ยยังยังใส่เสื้อหนาวอยู่นะ
นะครับ เออ อย่างอย่างที่ประเทศอ่ะอย่างยุโรปอ่ะคุณกุยอย่างยุโรปที่เราเคยไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ย
ยุโรป ครับ
อืม
อังกฤษธันวาเนี่ย
อืม
ยังไม่พีคนะฮะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
มันจะไปพีค
มกรากุมภาใช่
ช่วงช่วงมกรากับกุมภา คือไม่น่าเชื่อว่าไอ้มกรากุมภาหนาวกว่าธันวาอีก
หนาวกว่าในความรู้สึกเราเราคิดว่าธันวาจะหนาวใช่ไหม
เออคิดดูแล้วกัน ใช่เพราะมันปลายปี
อืม
ใช่
นะมีคริสต์มาสมีอะไรไม่ใช่ปรากฏว่าต้นปีเนี่ยหนาวกว่า
ใช่ อันนั้นน่ะพีคกว่า
นะพีคกว่าในช่วงต้นปี
นะ แต่แต่แต่ตอนเนี้ยถ้าบ้านเราเนี่ยมันหนาวเนี่ยมันเต็มที่อาอาทิตย์หนึ่งเต็มที่ละ
นะครับ อืม
ใช่
เดือนธันวาคมบางทีร้อนแบบ <laughs> โอ้โห
ปีที่แล้วเนี่ยไม่แทบจะไม่มีวันไหน
ไม่มี
ไม่มี
ที่อากาศ
ใช่
เลย
เย็นเลยปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ยังดีมีอากาศเย็น
ใช่ นะ
แต่ว่าแถวภาคเหนือก็มีพอพอมีบ้างนะเหนือ
มาให้สัมผัส ครับ
ยังมีบ้างพวก
ภาคเหนือ
อืม
บนอ่ะบนยอด
ไม่คือถ้า
ใช่
ดอยบนอะไรพวกเนี้ยพี่
ขึ้นไปบนดอยบนภูเขาเงี้ยมันก็หนาวอยู่ก็จะมีเนี่ยเอ่อ
ฮะแม่คะนิ้ง
อ่าอะไรนะ
แม่คะนิ้ง
แม่คะนิ้ง
แม่แม่คันนิ้งแม่อะไรนั่นน่ะประมาณนั้นน่ะผมเรียกไม่ถูกคล้ายๆกับเกล็ดหิมะใช่
เออ
อ่าแม่คะนิ้
ไหมคล้ายๆเกล็ด
ใช่ใช่ค่ะ
งเลยพี่เออ
น้ำแข็ง อะไรอย่างเงี้ยเออแล้ว
นะ อ่าอ่าลูกเห็บเลย
นิติอยู่จังหวัดอะไร
พัทลุงค่ะ
มีไหมพัทลุงมีไหม
ไม่มี
โอ้โหพัทลุง
ไม่มีหนาวเลย
นั่นแหละร้อนแล้วก็ร้อนร้อนมาก
พี่
ฝนตกชุก
เออ
แล้วก็น้ำท่วม
อืม
เออ
ฝนตก
ครับ
มีสองฤดู
อืม
นะแต่
ไม่ต้องใส่เสื้อหนาวเลย
ไม่ค่ะ
อืมแต่เห็นไปเที่ยวเทค
อืม
ใส่
อะไรใส่เสื้อหนาวกันไหม
ใส่ใส่เสื้อหนาวกันแดด
อ๋อใส่เสื้อหนาวกันแดด
ค่ะ
ยิ่งร้อนกว่าเดิมมั้ย ฮะ
ก็
นี่นี่ตกลงพี่ตูนวิ่งถึงไหนแล้วเลยพัทลุงยังผ่านไหม
บางบางไม่
โอ้ยไม่แน่ใจยังไม่ถึงมั้ง
สับ
อืม
พัทลุงอยู่ตรงนู้นเลยอ่ะใกล้ พัทลุง
พัทลุงน่าจะผ่านมา
เอาไหมผมถาม
แล้วก็สงขลา
แล้วพี่
ผมถามคุณกุยอ่ะคุณกุย
ผ่านมาแล้วผ่าน
ลงล่างเลยอ่ะ
ถามตรงนะ
สงขลามาแล้วเพราะว่านี่สัปดาห์ที่สองนะครับ
คุณกุยผมถามคุณกุยตรงนะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่านู้นอย่างนี้นะ
อ่ะ
อ๋อ
วิ่งวิ่งถึงไหม ผมว่าผมว่ามันมันเป็นอะไรที่
หมายถึงตูนเหรอ
ยากมากนะ เออ
วิผมว่าถึงแต่ว่าอาจจะ
จะถึงเรียก จะถึงยังไงก็ในเมื่อแบบสอง
อาจจะไม่ตรงตาม
สองพันกิโลสองพันกิโลแล้วคนขาไม่ลากไม่แบบกล้ามเนื้อไม่พังไม่ไม่อะไรก่อนเหรอ
คือมันต้อง save แล้วตอนแรกวิ่งวิ่งหยุดหยุดใช่ไหม
ใช่ไหม เออ
อืม
วิ่งวิ่งหยุดหยุดเพราะใครเซลฟี่ตูนเขาก็เซลฟี่ให้หมดอะไรเงี้ยหลังๆเริ่มไม่ได้
ใช่แล้วแล้วผมมองไอ้ที่ว่าไอ้ที่ว่าผมกลัวพี่ตูนวิ่งวิ่งไม่จบเนี่ยไม่ใช่ดูถูกนะฮะคือเราก็เป็นแฟนคลับแกอยู่แล้วแล้วก็
เออ
เราก็สนับสนุนอยู่แล้วแต่ว่า
เป็นห่วงเนี่ยพูดด้วยความเป็นห่วงเออ
อืม
กลัวว่า มันเกินขีดความสามารถของร่างกายคุณกุยคุณกุยลองนึกดูดิวิ่งจากใต้สุดไปเหนือสุด
มันโหดนะ
ด้วยขาด้วยขาเล็กๆสองข้างเงี้ยเอ้ย
ใช่ ใช่สองพันกว่าโลอ่ะ
เออ
เขาจะใช้เวลากี่วันอะ
เขาใจ
อ่าประมาณสองเดือนได้มั้งห้าสิบกว่าวันคือเขาวางแผนอย่างนี้พี่ก็คือวิ่งสี่วัน
สองเดือน
วันหนึ่งก็อาจจะมีสักสี่รอบก็คือวิ่งสักอ่าสี่สิบกิโลเมตรคือวิ่งเขาไม่ได้วิ่งแบบ
ครับ อืม อืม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 
เอาเป็นเอาตายไงเขาวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็พัก
เรื่อยๆก็ใช่ไงไอ้ผมก็
อืม
แล้ววิ่งแล้วพัก
เข้าใจว่าวิ่งเรื่อยๆต่อให้เรื่อยๆต่อให้ใช้แบบวิ่งเวลาสามสิบมันจะสะสมไปเรื่อยๆขามันจะไหวเหรอใช่ไหม
อ่ามาสะสมเนี่ย เขามีวิ่งสี่วันพักวันหนึ่งแล้ววิ่งสี่วันแบบพักเต็มเต็มวันหนึ่งพักเต็มเต็มวัน
เออ เออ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 ก็นั่น
อ๋อ
หนึ่งอะไรนะ
แหละต่อให้พักวันหนึ่งผมก็ว่าคุณกุยลองนึกนึกถึงความเป็นจริง
เหนื่อยนะ
มันความสะสมอะ
ใช่ไหม
เหนื่อยมาก
มันสะสมไปเรื่อยๆอะ
เออนึกถึงความเป็นจริงนึกถึงลองเป็นคุณกุยดูดิอ่าลองคุณกุยให้คุณกุยเตะฟุตบอลเนี่ยติดต่อกันห้าสิบวันเหมือนพี่ตูน
อืม อืม
วิ่งอ่ะ
อืม
คุณกุยว่าไหวไหม
ไม่ไหวนะ
เออไม่มีทางอ่ะ
สภาพเรานี่ไม่ได้แน่
ห้าสิบวันนี้แทบจะไม่ไหวหรอกนะ
อืม
อืม
ติดต่ออันนี้คือติดต่อกันไม่ต้องพักนะนี่เตะบอลไม่ได้วิ่งตลอดนะ
อ่าอ่า อ่า
เตะบอลมีอู้มีเดินมีอะไรเงี้ยผมเพราะฉะนั้น
อ่า
อืม
เนี่ยผมเลยอยากอยากจะ ฝากบอกทีมงานพี่ตูน
ครับ
มันมีวิธี
เฮ้ยยังไงพี่
วิ่งบนรถทัวร์ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
รับรองรับรองไหวแน่
น่าจะไหว ถ้าวิ่งบนรถทัวร์ไม่ได้ก็วิ่งบนรถไฟครับ ฮะ
ไม่ใช่พี่ตูนอะเขาอะ
อันนี้
ก็ไม่ได้ผิดอะไรก็วิ่งอ่ะพี่ตูนก็วิ่งอ่ะก็ไม่ได้ว่าไม่วิ่งไม่ได้นั่งอ่ะ
เขา
หรือไม่ก็ส่วนตัวหน่อยก็วิ่งบนรถตู้
เออ เอาวิ่งบนรถตู้ได้ ใช่ไหมวิ่งเดี๋ยว
เฮ้ยอัน อันนี้คือเราพูดเนี่ยพูดพูดคือเราเป็นเราก็เป็น
เบรกที่หัวทิ่มอะ
เออ
ห่วงด้วยเอาใจช่วยอยู่แต่ว่ามันมันมันก็หนักหนักมากจริงๆนะ
เออเออเออจะช่วยอยู่ แต่กลัวกลัวกลัวไม่ถึงไง
กลัวไม่ถึงกลัวไม่ถึงแต่ว่า
เออก็ก็ถ้าไม่ถึงก็วิ่งบนรถทัวร์แต่พี่ตูนเขาตอบดีมีคนมีคนถามบอกว่าอ่ะแล้วถ้าถ้าวิ่งไม่ไหวจะทำยังไงพี่ตูนตอบคำเดียวฮะเอาวิ่งไม่ไหวก็เดิน
ว่า ครับ อ๋อเหรออ๋อง่ายๆเออ
อ่าวิ่งไม่ไหวก็เดิน
อืม
ก็เดินแทน
เออ เออ
ผมว่าเออก็ก็ก็เป็นคำตอบที่แสดงถึงความฉลาดนะ
จริงนะ
อืม
อ่าแสดงถึงความฉลาดแล้วก็
ง่าย
ถามว่าใครจะว่าไหมว่าไม่ได้วิ่งครบก็ ก็ใครว่าก็ให้มึงมาวิ่งเอง มึงเดินก็ได้มึงมาเดินเองมั่งก็ได้อะไรเงี้ยมึงไปว่าเขาเงี้ยเฮ้ยพี่ตูนวิ่งไม่ครบนี่ไหนบอกไปวิ่งไงเดินทำไมเงี้ยเอามึงวิ่งมึงวิ่งแทนพี่ตูนอย่างงี้
ๆเออไม่ไม่
มึงวิ่งแทนพี่ตูนไป
แต่แต่
เออ
คนอย่างตูนนี่เขาคิดจะทำอะไรอย่างนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่แล้วนะ
อืม พี่ตู
นี่
พี่จอมนะ
นเขาเขาไม่ได้วิ่งด้วยขาเขาวิ่งด้วยใจ
อืม โอ้โห
เออโอ้โหนี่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 
อ่า
นี่คมคม
เพื่อนพี่ตูนเพื่อนพี่ตูน
จริงเหรอ
นี่เพื่อนพี่ตูนเพื่อนพี่ตูนเพื่อนพี่ตูน
ไม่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 ขนาดนั้น
เพื่อนพี่ตูนเพื่อนพี่ตูนเพื่อนพี่ตูนเคยพาพี่ตูนไปดูบอล
อ่า
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเคยพาพี่ตูนไปดูบอลเคยพาพี่ตูนไปเที่ยวผับ
เนี่ย
อืมหยุดหยุดแค่นั้นพี่
โอเคเดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อนะครับ
ครับช่วงหน้าช่วงท้ายครับ